เสียหายไปกว่า แปดแสน บาทนะครับ เพราะว่าขบวนการคอลเซ็นเตอร์สร้างให้ผู้เสียหายนั้นเกิดความกลัวนะฮะ เรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ ผมเดียวธีรเดชครับเดือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส เล่าให้ฟังครับ ได้คุยกับผู้เสียหายนะครับในรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส ฮะเขาเป็นข้าราชการครับ วันหนึ่งเนี่ยคือว่าเขาได้รับสายนะซึ่งขบวนการคอลเซ็นเตอร์ก็แอบอ้างว่าเขามีพัสดุ ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ให้มีการต่อสายคุยกับตำรวจสภ.เชียงใหม่ ซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเลย แต่สิ่งที่ผู้ก่อเหตุนะครับใช้ลวงผู้เสียหายแล้วก็ทำให้หลงเชื่อนั่นคือ สร้างความหวาดกลัวฮะ และสิ่งที่ผู้เสียหายเองฮะ ที่ยอมเสียเงินไปเพราะว่าต้องการพิสูจน์ตนเองว่าตนเองนั้น บริสุทธิ์ แต่ผู้ก่อเหตุก็มีวิธีการครับให้ผู้เสียหายนั้นอยู่ในห้องคนเดียวครับทำให้ผู้เสียหายไม่สามารถไปสื่อสารกับใครได้ ตอนแรกก็โอนเงินไปให้กับทางผู้ก่อเหตุ ที่ลวงว่าเขาไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องของคดีฆ่ายกครัวเลยนะพูดถึงอย่างนั้นเลยนะฮะ โอนไปหลักหมื่นครับแต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ลวงให้ผู้เสียหาย พยายามที่จะไปเปิดช่องทางเรื่องของบัตรเครดิตครับโอนไปโอนมา เสียหายรวมๆแล้วนะครับ แปดแสน กว่าบาทณตอนนี้เป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ ดังนั้นถ้าหากว่าใครตกเป็นผู้เสียหายแบบนี้อย่างแรกเลยฮะคุณไม่ต้องกลัวครับ จะจับก็มาจับเลยที่บ้านไม่ต้องไปกลัวเลยนะฮะอย่างถัดไปครับคุณแจ้งสายด่วนได้นะตอนนี้นะ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ต่อไปจดจำเบอร์นี้ไว้ฮะ โทรสายด่วนได้จบที่เดียวนะฮะหลังจากที่แจ้งไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะทำการ อายัด นะครับดำเนินการตามกฎหมาย และก็สิ่งที่ผู้เสียหายที่ต้องยืนยันคือว่าก็ต้องนำหลักฐานที่ถูกลวงถูกหลอกไปเนี่ยไปส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยและใครต้องการที่จะแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์สามารถแจ้งมาที่รายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส นะครับ